สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 14 กรกฎาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็บ่ายๆ นะครับเนาะ ของวันจันทร์ คลิปนี้จะวางแนวทางของโค้งสุดท้ายเซียนทวีนะครับ โค้งสุดท้ายเซียนทวี ก็ขอบคุณเซียนทวีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับเนาะ แนวทางดีๆ แม่นๆ นะครับ เซียนทวีลงแนวทางคลิปแรกให้ไปแล้วตั้งแต่ต้นๆ คลิปนะครับเนาะ แล้วก็ต้นๆ งวดนะครับเนาะ แล้วก็คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะครับ สำหรับคนงบน้อยแล้วก็วัดใจครับเนาะ หรือถ้าเม็ดนี้ออกแสนแตกทันทีนะครับเนาะ แสนแตกแน่นอนนะครับ ถ้าชุดนี้ออกนะครับ ใครยังไม่ทันได้ดูคลิปเซียนทวีก็รวมคลิปนี้คลิปเดียวเลยเนาะ บ่าวซ้ำจะลงให้ทั้งคลิปเต็มแล้วก็คลิปเม็ดเดียวนะครับ มาคู่กันไปเลย โค้งสุดท้ายเซียนทวีนะครับ เลขตารางเซียนทวีแม่นมากนะครับเนาะ แม่นมาก เลขตารางแตกสามตัวบ่อยมากครับเนาะ แตกสามตัวบ่อยมาก ใครมีเลขดับดีๆ ครับเนาะ เลขดับดีๆ มาตัดทิ้ง ทยอยตัดทิ้ง ตัดทิ้งครับเนาะ ให้เหลือน้อยที่สุดก็ ปีหนึ่งอย่างน้อยเซียนทวีต้องมีเข้าสามตัวในตารางครับเนาะ สามสี่งวดต้องมีครับเนาะ บ่าวซ้ำไม่ได้จดเป็นสถิติไว้ครับเนาะ น่าจะมีแน่นอนครับเนาะ ชุดสามตัวครับเนาะ ลงทุนน้อยกำไรงามครับเนาะ ปีหนึ่งโดนสองครั้งก็กำไรล้วนๆ ครับเนาะ ปีหนึ่ง ก็ลงให้เป็นแนวทางครับเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนทวีครับเนาะ โค้งสุดท้าย ก็วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคย เอาคลิปพาน้องนนท์มาให้อาหารปลาครับเนาะ มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาก่อนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับเนาะ ที่สวนสุขภาพลัดหลวงแถวๆ บ้านครับเนาะ นั่งมอไซค์แป๊บเดียวครับเนาะ ไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงแล้ว ถ้ารถยนต์ไปก็ช้าครับเนาะ รถติด มอไซค์แป๊บเดียวเลย ไม่ถึง 10 นาทีครับเนาะ 5 นาทีกว่าๆ ถึงแล้ว ใกล้ๆ บ้านครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็เดินทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่แนวทางเช่นเคยนะครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเช่นเคย เหมือนทุกครั้งทุกคลิป ชมบรรยากาศสวยๆ ไปด้วยกันนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ นานๆ มองหน้ากันนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ธรรมชาติสวยๆ ดูวิวทิวทัศน์ไป เข้ากันไป อยู่ด้วยกันไปนะครับเนาะ ให้ถึงครบกำหนดของกฎ YouTube เขานะครับ ไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ทำตามกฎเขาไปก่อนนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นนะครับเนาะ ดูชุดเต็มของเซียนทวีก่อนครับเนาะ ให้มาตั้งแต่ต้นงวดนะครับเนาะ เลขตารางเซียนทวีมี 954 016 นะครับ 954 016 เซียนทวีให้เด่น 0 รอง 6 นะครับ บนล่างเด่น 0 รอง 6 แกจับคู่ให้ 6 คู่นะครับเนาะ คือ 04 05 09 นะครับ อันนี้คือชุดเต็มนะครับ 04 05 09 64 65 69 6 คู่นะครับ 6 คู่นี้เซียนทวีให้เน้นไปที่ 04 05 09 04 05 09 นะครับ เน้นให้ 3 คู่ ส่วนชุด 3 ตัวนะครับเนาะ เซียนทวีให้มาจัดให้มา 6 คู่ 6 ชุดนะครับ 6 ชุด มี 609 604 619 495 695 905 นะครับ 6 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัว 6 ชุดนี้แกเน้นให้ไปที่ 609 604 แล้วก็ 905 นะครับ 609 604 แล้วก็ 905 เน้นให้ 3 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัว ก็มาที่นี้เป็นโค้งสุดท้ายครับเนาะ ทีนี้โค้งสุดท้ายแกให้มาเม็ดเดียวชุดเดียวครับเนาะ ชุดเดียววัดใจสำหรับคนงบน้อย อยากตามเซียนทวี ไม่มีงบ งบน้อย ชุดเดียววัดใจไปเลย ชุดนี้เซียนทวีหนักมากครับเนาะ แกบอกแกหนัก คือชุดนี้ออกคือแสนแตกเท่านั้นนะครับเนาะ แสนเท่านั้น ถ้าชุดนี้เข้านะครับเนาะ ไม่ว่า 2 ตัวหรือ 3 ตัว แสนแตกนะครับ เซียนทวีให้มานะครับ ชุดเดียวเน้นๆ ชุดวัดใจ โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายคือ 905 นะครับ 905 ชุดเน้นนะเนาะ เลยชุดเน้นเลยนะครับเนาะ ชุดเน้น ชุดเต็มแก ในชุดเน้นมี 905 ด้วยนะครับ แกให้มาชุดนี้ชุดเดียวเลย ใครตามเซียนทวีงบน้อย จัดไปเลย แต่เซียนทวีแกซื้อหมดนะครับเนาะ 905 ให้ตัดเล่นด้วยนะครับเนาะ ตัดเล่นด้วย 3 คู่ คือ 90 95 05 นะครับ 90 95 05 ชุดเดียววัดใจนะครับ ชุดเดียวเลย ก็งวดนี้สวยนะครับเนาะ เลขสวย โดยเฉพาะ 05 ออกบ่อยนะครับเนาะ 05 บางทีก็ไปล่างไปบนนะครับเนาะ ไปเรื่อย เลขถ้ามี 0 5 มีตัวแค่ มีหนึ่งในนั้นครับเนาะ ถ้า 0 หวยออกถ้ามี 0 ก็ต้องมี 03 05 06 07 09 อยู่ประมาณนี้เนาะ 0 ถ้าเราเห็นผ่านตามาบ่อยๆ นะครับเนาะ จะอยู่ประมาณนี้ 5 มีส่งเข้าประกวดแทบทุกงวดครับเนาะ 03 05 06 07 อยู่ประมาณนี้ เลขที่ออกบ่อยนะครับ ก็ครบถ้วนครับเนาะ เซียนทวีทั้งชุดเต็มและชุดเม็ดเดียววัดใจครับเนาะ ชุดแสนแตกของเซียนทวีนะครับเนาะ ชุดนี้ชุดเดียวเลย ใครงบน้อยจัดไปนะครับเนาะ จัดไป ส่วนตัวบ่าวสามก็ชอบนะครับเนาะ ชอบ เลขสวย เพราะว่าเลขออกบ่อยนะครับเนาะ แต่ 05 ดูแล้วเหมือนกับจะไม่ชนบ่าวสารคามครับเนาะ แต่ 04 ชนนะครับเนาะ 04 ชน ขอให้มานะครับเนาะ ขอให้มา ขอให้เข้าเต็มๆ นะครับเนาะ ขอให้ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน ไม่ใช่พรุ่งนี้ครับเนาะ วันพุธนี้นะครับเนาะ พุธนี้ รัฐบาลไทยศึกใหญ่ศึกเงินแสน มีให้เห็นแน่นอนครับเนาะ มีให้เห็นแน่นอน ดูจากวางตัวเลขเซียนทวีน่าจะเน้น 0 ครับเนาะ เด่น 0 แกเด่น 0 รอง 6 ครับเนาะ ใครไม่ชอบที่แกจับคู่ให้ก็ไปเลือกประกบได้เลยครับเนาะ 0 อะไรก็ได้ ลักษณะการวางตัวเลข แต่เชื่อเซียนทวีดีที่สุดครับเนาะ เพราะเลขตารางเซียนทวีแม่นมากครับเนาะ ที่ผ่านมาแกถึงแกจับคู่ไม่เข้า เลขตารางก็ยังเข้าครับเนาะ เลขตารางก็ยังผิดน้อยครับเนาะ อย่างน้อยมาตัวเด่นก็สักตัวก็ยังมีนะครับเนาะ อาจจะไม่เข้าตัวประกบตัวเข้าคู่ แต่เลขเด่นเลขตารางแม่นนะครับเนาะ แม่นภาพรวมนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ครับเนาะ วันพุธนี้คอยสัมผัสกันทุกคนครับเนาะ คอยถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ